69 พระชนษา องค์มหาราชาไทย ทวยราษฎร์ต่างน้อมใจสำนึกในพระกรุณา ขอทรงพระสำราญ และชื่นบานในทุกครา อยู่ครองนครา เป็นร่มฟ้าของชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พลตำรวจตรีสันทัดวินสน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง